ตอนนี้บีมอยู่ใน The Sims 1 นะครับผมและนี่คือบ้านของคุณ BeaMZilver นั่นเองนะครับหนุ่มเสื้อแดงคนนี้นี่เองในคลิปนี้เราจะมาพาทุกคนครับปีนต้นถั่วซึ่งบ้านของบีมนั้นมีต้นถั่วที่สามารถปีนได้ตอนนี้ กี่ต้นด้วยกันสองต้นครับที่สามารถปีนได้ปะ3ได้เหรอเอาปีนสิครับผมอ่ะเดี๋ยวมาปีนให้ดูนะครับว่าข้างบน นะเปิดเผยความลับในตำนานนะครับว่าข้างบนมีอะไร กำลังปีนต้นถั่ววิเศษ save เกมหรือไม่ save สิจ๊ะ ปึ๊บตอนนี้เราเข้ามาเราขึ้นมา บนต้นถั่ววิเศษแล้วเรียบร้อยนะฮะ ปรากฏว่ามียักษ์นะครับผมที่นอนหลับอยู่นะจ๊ะแล้วก็สังเกตมีถั่วกระป๋องนะครับนี่เราสามารถขโมยถั่ววิเศษได้ นะฮะเราก็จะเดินมาขโมยถั่ววิเศษครับปึ๊บเรียบร้อย ขโมยได้อีกไหมขโมยได้ครั้งเดียวเหรอ แล้วเราสามารถทำอะไรกับเจ้ายักษ์นี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะกดได้ฮะ คนนี้เขาชื่อวิลไรท์ เฮ้ยชื่อคุ้นๆเขาเป็นผู้พัฒนา The Sims ใช่ไหมฮะวิลไรท์เนี่ยเดี๋ยวกดชมดิ เดินไปหาเขา คุณวิลไรท์ เขาบอกว่าขอบคุณที่เล่นเกม The Sims ขอบคุณเหมือนกันครับแค่เนี้ย เนี่ยฮะ เขานอนกลนด้วยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราฟังเสียงกลนเขาก่อน โอ้นอนหลับสบายเลยแค่นี้แหละฮะ <laughs> ลงได้เนาะกลับบ้านกลับบ้านครับ <laughs> และนี่คือการปีนต้นถั่วนะครับอันนี้เรากลับมาอยู่ที่บ้านเราแล้ว นะครับบ้านแสนสุขของเรานะฮะ ในบ้านเราอยู่กันครบไหม อยู่กันครบเฮ้ยเหมือนจะเจอเบลล่าเบลล่าอยู่บ้านเราครับทุกคนรูปขายได้ไหมขายรูปวาดซะหน่อย อ้าวเรามาคับตัวใครอยู่เนี่ยอ้าวคุณบีมอยู่นี่ เรามีมังกรด้วยนะจ๊ะ นี่แปลงขนมังกรหน่อยแล้วกันทุกคน เจ้ามังกรสวัสดีมังกรน้อยน่ารักเฮ้ยเอ้าเขาให้อะไรมา เกล็ดมังกรขอบคุณนะ ขอบคุณนะลงอ่างหน่อยแล้วกันครับ ล่าสุด <laughs> ล่าสุดบีมพาเบลล่าเข้ามาในบ้านเรานี่หว่าเอ้ารถรับส่งของบีมจะมารับใน1 ชั่วโมงเบลล่าจ๊ะ มาอาบน้ำด้วยกันเถอะจ๊ะ เอ้า อย่าเพิ่งไป เบลล่า โอบกอด มาสวีทกับเบลล่ากันฮะ <laughs> ในซิม1คุณบีมได้เป็น สามีเบลล่า จูบกันได้ครับนี่แล้วก็เล่นกันได้ ใครอยากรู้เรื่องราวความเป็นมาของบ้านหลังนี้เป็นอย่างไรนะครับไปดูในไลฟ์ย้อนหลังในช่องได้เลยนะจ๊ะบีมเคยไลฟ์ The Sims 1 เมื่อ2 เดือนที่แล้วมั้งครับน่าจะใช่นะเราก็เก็บเกือบครบทุกอย่างนะเห็นไหม <laughs> คริสตัลเต็มบ้านเลย นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นบ้านนี้ให้ดูกันอีก ครั้งหนึ่งใน EP หน้าแล้วกัน EP นี้พามาปีนต้นถั่วนะครับผมเอ้าคุณบีมเป็นตำรวจนี่นา เรามีน้องหมาด้วย เฮ้ยหมาใครเนี่ยเสียเพื่อนเอ้าใครเป็นเพื่อนเราวะเฮ้ยนี่ไม่ใช่หมาเรานี่บ้านเราเลี้ยงไอ้จมอยู่ครับไอ้จมอยู่นี่ มีหุ่นยนต์ด้วยมีอัลเฟรดเป็นพ่อบ้านนะครับนี่แล้วเราก็เป็นตำรวจ นะฮะ เราอาศัยอยู่ในเมืองไหนทุกคนคงจะงงมาเดี๋ยวเราพามาดูข้างนอกนี่ครับบีมอยู่ในเมืองเวทมนต์นะจ๊ะ ใครอยากดูต่อคอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะเดี๋ยวมาเล่น The Sims 1 ให้ดูกัน นะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับ The Sims 1 นะจ๊ะ สำหรับนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันนะจ๊ะ